คนเราทำอาชีพอะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นอาชีพที่เราถนัด แล้วก็มีการพัฒนาอยู่อย่างสม่ำเสมอ ใส่ใจในสิ่งที่ทำ รักในสิ่งที่เราเลือก สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจันทิมาโกศินทร์รักษานะคะ เป็นเกษตรกรดีเด่นสาขาพืชไร่ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เริ่มแรกนะคะ ไม่ได้ทำการเกษตรนะคะ เพราะว่าเรียนจบมาแต่งงานมีครอบครัวนะคะ ครอบครัวสามีทำธุรกิจผ้าไหมนะคะ ก็มีโอกาสที่ได้ทำแล้วก็เราทำไปสักพักหนึ่งเรารู้ว่าการทำผ้าไหมเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องไปตามเทรนด์นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่มีมูลค่า แล้วก็มีความละเอียดอ่อน ถึงจุดหนึ่งนะคะ เมื่อสินค้ามันตกนะคะ แล้วก็คนบริโภคน้อยเนี่ย เราก็คิดละพื้นที่ที่พ่อแม่เราเคยทำคือทำการเกษตร สามีชวนเลยว่า มดแดงเราไปทำไร่กันไหม คือไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ ตอบตกลง แล้วก็มาอยู่ไร่ แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นก็ทำไร่มาตลอดเลยค่ะ ค่ะ แรกๆนะคะ เข้ามาอยู่ที่ไร่เนี่ย ก็จะเน้นไปที่อ้อยนะคะ เพราะว่าก็จะมีคนมาส่งเสริมจากโรงน้ำตาล เราก็ทำอ้อยมาหลายปีนะคะ แต่ว่าก็มีความรู้สึกว่าการทำอ้อยเนี่ย มันจะมีหลายขั้นตอน แล้วก็ฤดูการผลิตเนี่ย ปีต่อปีนะคะ บางปีเนี่ยเกิดแล้งเราก็ไม่ได้ผลผลิต ก็ทำอย่างเงี้ยมาหลายปี แต่ที่บ้านเนี่ยไม่ได้ปลูกพืชประเภทเดียวนะคะ ก็จะมีมันสำปะหลัง มีข้าวโพดส่วนหนึ่ง เพียงแต่ข้าวโพดเนี่ยจะปลูกได้แค่ช่วงฤดูกาลของธรรมชาติเท่านั้น มีการแล้งเนี่ยเรายิ่งจะประสบปัญหา แต่เมื่อทำไปนะคะ เราได้เรียนรู้กับพื้นที่ของที่บ้านนะคะ ว่าพื้นที่ต่ำ พื้นที่สูง พื้นที่ดานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะปลูกพืชที่เหมาะสมกับตรงนั้นมากกว่า ได้ไปอบรมบ้าง มีน้องๆเจ้าหน้าที่จากสูงเนิน ภาคการเกษตรนะคะ ของจังหวัด อำเภอเนี่ยค่ะ เข้ามาส่งเสริมมาให้องค์ความรู้บ่อยๆเนี่ย เราก็เลยได้เรียนรู้เรื่องนี้ไปด้วยนะคะ ก็เลยปรับพื้นที่ที่จะทำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ จากปลูกปีละครั้งเนี่ยอยากขอปีละ 2-3 ครั้ง วันนี้เราก็มาถึงจุดนั้นนะคะ จากการที่เราคิดไว้นะคะ เรามีการเตรียมการก่อนนะคะ พื้นที่เนี่ย พื้นที่ที่บ้านเป็นพื้นที่สูง น้ำไม่มีนะคะ ใต้ดินเนี่ยเราขุดลงไปยังไงก็ไม่เจอ 200 กว่าเมตรนี่เจอน้อยมาก ต้องยอมรับตัวเองเป็นคนยอมรับธรรมชาติ แต่ว่าทำยังไงเราจะต่อสู้กับธรรมชาติ ขุดสระนะคะ รองรับกว่าจะปลูกข้าวโพดได้ปีละ 2-3 รอบเนี่ย เราใช้เวลาเตรียมตัวประมาณ 2-3 ปี ทั้งส่วนราชการ มีทั้งภาคเอกชน เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการดูแลการวางระบบน้ำ การเลือกเมล็ดพันธุ์ที่เหมาะสม การให้ปุ๋ยให้น้ำนะคะ เราก็มีองค์ความรู้ แล้วก็เรามีการเรียนรู้ แล้วก็หมั่นฝึกฝน ลองผิดลองถูกนะคะ กับใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วยค่ะ ก็จะมีระบบน้ำหยดนะคะ โดยที่เราจะใช้ระบบน้ำหยด มีซัมเมอร์ มีปั๊มน้ำนะคะ แล้วก็ดึงน้ำขึ้นสู่ข้างบน แล้วก็ปล่อยลงล่างนะคะ รายได้จากข้าวโพดนะจริงๆพี่มดก็ทำเกษตรเนี่ยก็มีรายได้จากการเกษตรเป็นหลักนะคะการทำข้าวโพดแต่ละปีเนี่ย ทำยังไงจะให้เรามีรายได้เนี่ยมากขึ้นโดยที่เรามีพื้นที่เท่าเดิมเนี่ยเพราะนั้นที่บ้านเนี่ยก็จะใช้เทคโนโลยีใช้เครื่องจักรกลใช้แรงงานให้น้อยเราก็สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ถ้าโดยเฉลี่ยแล้วเกษตรกรทั่วๆไปนะคะเขาจะขายเป็นเมล็ดส่งเข้าโรงงานนะคะแต่ที่บ้านนี่จะแบ่งมีสัดส่วนว่าแปลงนี้จะปลูกเพื่อนะคะเวลาต้นโตนี่ก็จะ chop เป็นไซเลจเอามาให้วัวกินบางส่วนนะคะเพื่อลดต้นทุนจากอาหารสัตว์ก็จากการที่เป็นคนชอบจดชอบบันทึกอะไรนะคะก็ข้าวโพดเนี่ยจะเก็บเกี่ยวเป็นรอบเป็นแปลงค่ะพอเก็บแปลงนี้เสร็จก็เคยนะคะว่าเขาอยากได้ข้าวโพดสดเกี่ยวเลยประมาณ 25 24% อะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าอาจจะขายได้10 บาท9บาท80นี่ก็เราไม่เอาละ เราเกี่ยวแล้วก็ เอาไปตากนะคะประมาณ3แดดของข้าวโพดแห้งเนี่ยเราจะได้มูลค่าหรือราคาน่ะเพิ่มขึ้นประมาณ 6-8% นะคะเมื่อลงทุนไปจะจดทุกอย่างที่เราลงทุนแล้วก็จดทุกสิ่งที่เราทำสมัยก่อนเนี่ยพี่มดจดแม้กระทั่งว่า วันนี้ฝนตกหนักมากหนัก ปานกลางคือเราจะรู้เลยถ้าปานกลางเราจะทำอะไรได้ถ้าหนักเนี่ยพี่มดสามารถที่จะปลูกมันได้การทำการเกษตรเราทำคนเดียวไม่ได้อาจจะทำได้นะคะแต่เราก็จะทำอยู่เท่าเดิมเราก็ต้องแบบมีเพื่อนร่วมงานนะคะทั้งในส่วนของราชการแล้วก็เพื่อนๆเกษตรกรตัวเองเนี่ยก็เป็นสมาชิกของข้าวโพดแปลงใหญ่เราไม่ใช่ว่าเราทำดีแล้วเราเก็บไว้คนเดียวอยากให้คนอื่นเนี่ยเขามีโอกาสที่ดีด้วยก็จะเชิญชวนให้เขามาดูนะคะก็มีนักเรียนนะคะเข้ามาดูงานมีเพื่อนๆนะคะเกษตรกลุ่มแปลงใหญ่เนี่ยเข้ามาดูแล้วก็เริ่มแล้วค่ะตอนนี้ทุกคนก็ไปเริ่มกลับไปเริ่มว่า ตัวเองมีแหล่งน้ำเท่านี้จะปลูกได้เท่าไหร่แล้วก็ พี่มดก็จะหาในเรื่องของเมล็ดพันธุ์มาช่วยที่มันเหมาะสมแล้วก็ให้องค์ความรู้ไปด้วยเอานักวิชาการเอาอะไรเข้าไปช่วยดู ตัวเองวางแผนไว้นะคะว่าอยากจะขอ GAP นะคะเพื่อที่การที่เราทำอะไรแล้วมีมาตรฐานเนี่ยมันเป็นเหมือนการ สินค้าเรามีคุณภาพนะคะแล้วก็มีคุณภาพทั้งต่อตัวเกษตรกรเองแล้วก็ตัวผู้บริโภค เราเล่นกีฬาเหมือนกันถ้าเล่นเป็นทีมเนี่ยเรามักจะแพ้แต่ถ้าเราเล่นเดี่ยวเรามักจะชนะแต่วันนี้เราจะต้องเล่นเป็นทีมนะคะเกษตรกรต้องจับมือร่วมกันแล้วก็เราต้องช่วยกันในเรื่องของการสร้างผลผลิตที่ดีให้กับผู้บริโภคการสร้างมาตรฐานให้กับตัวเองนะคะอย่าลืมว่า เศรษฐกิจพอเพียงพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยเป็นสิ่งที่ ถูกต้องแล้วก็ตัวดิฉันเองเนี่ยได้น้อมนำ พระราชดำรินี้มาใช้นะคะแล้วถึงประสบความสำเร็จ ตัวเองพูดเสมอนะคะ แล้วก็บอกทุกคนเลย คนมักจะถาม ไม่รู้ว่าเป็นอะไร คนเห็นเราแล้วเขาจะถามว่าเกษตรกรเหรอ บอกว่าใช่ ฉันเลือกคำว่าเกษตรกรเลือกอาชีพนี้ แล้วก็รักในสิ่งนี้นะคะ ทำเพราะใจรักแล้วเราจะได้ดีนะคะ คำว่าเกษตรกรเนี่ยต้องบวกใจด้วย เราต้องมีใจให้ แล้วก็ภูมิใจมากสำหรับคำว่าเกษตรกร